สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไรกันดีนะ เราอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ
ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งของครูนะคะ ไปเรียนเรื่องการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
เมื่อเพื่อนๆได้ทราบถึงกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมทั้งหกขั้นตอนแล้ว เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยดีกว่า การระบุปัญหาหรือความต้องการ จากสถานการณ์ที่แล้ว ทั้งสองคนสนทนาเรื่องปัญหาขยะในโรงเรียนและห้องเรียนมีจำนวนมาก เมื่อเราเจอปัญหาสิ่งแรกที่เราควรทำคือ การวิเคราะห์ปัญหาเพื่อหาสาเหตุของปัญหาก่อน ตัวช่วยในการวิเคราะห์ปัญหาของ Engine คือการใช้คำถามตามหลัก ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช Who ปัญหาหรือความต้องการเกิดขึ้นกับใคร เป็นการตั้งคำถามเพื่อบอกให้ทราบถึงรายละเอียดของผู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาหรือความต้องการ โดยบอกเป็นรายละเอียด เช่น เพศ วัย อายุ พฤติกรรม What ปัญหาหรือความต้องการคืออะไร เป็นการตั้งคำถามว่าปัญหาหรือความต้องการจากสถานการณ์นั้นคืออะไร When ปัญหาหรือความต้องการเกิดขึ้นเมื่อใด เป็นการตั้งคำถามเพื่อบอกให้ทราบถึงช่วงเวลาหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของปัญหาหรือความต้องการ Why ทำไมถึงเกิดปัญหาหรือความต้องการ เป็นการตั้งคำถามเพื่อวิเคราะห์สาเหตุว่าทำไมถึงเกิดปัญหาหรือความต้องการขึ้นมา How จะหาวิธีการแก้ปัญหาหรือความต้องการนี้ได้อย่างไร เป็นการตั้งคำถามเพื่อวิเคราะห์ถึงแนวทาง หรือวิธีการแก้ปัญหานั้น จะสามารถทำได้ด้วยวิธีการอย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองช่วยพวกเราวิเคราะห์ปัญหากันนะครับปัญหาสำคัญนี้เกิดขึ้นกับใคร
ปัญหานี้เกิดขึ้นกับทุกคนในโรงเรียน คุณครูและนักเรียนค่ะ
เกิดปัญหาอะไรขึ้น
เกิดปัญหาขยะเยอะในโรงเรียน
ปัญหานี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาใด
ช่วงเวลาเวรทำความสะอาด
สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาคืออะไร
สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาคือ เพื่อนๆทิ้งขยะเยอะ ส่วนใหญ่เป็นพลาสติก แก้วน้ำ กล่องอาหาร เป็นต้น
ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหน
ปัญหานี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนและห้องเรียนของเรา
เราจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้ให้เหมาะสมที่สุดได้อย่างไร
หาวิธีลดปริมาณขยะพลาสติกในโรงเรียน
หลังจากการวิเคราะห์ปัญหา คือการสรุปกรอบประเด็นปัญหา เพื่อให้ทราบขอบเขตของปัญหา และแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป เราสามารถสรุปกรอบประเด็นปัญหาได้ดังนี้ครับ ปัญหาขยะมีปริมาณมากในโรงเรียน โดยเฉพาะในห้องเรียน ขยะที่พบส่วนใหญ่เป็นขยะพลาสติก จึงมีแนวทางแก้ปัญหาคือ หาวิธีการลดปริมาณขยะพลาสติกในโรงเรียน
เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆเขียนวันเดือนปี พศให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้า เลขอาราบิกพร้อมกับตัวเลขไทยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตีเส้นกั้นหน้ากระดาษให้เรียบร้อย เขียนคำว่าแบบฝึกหัดลงไปกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ แล้วเขียนคำสั่งก็คือ ให้นักเรียนศึกษาวิเคราะห์ตัวอย่างการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมตามตัวอย่างที่หนึ่งในหนังสือเรียนวิชาวิทยาการคำนวณหน้าที่ เก้าสิบสอง นะคะ แล้วตอบคำถามดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง การระบุปัญหามีวิธีการอย่างไร เมื่อเด็กๆเขียนโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนตอบตอบ เมื่อตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วในข้อที่หนึ่ง ตีเส้นให้เรียบร้อยระหว่างข้อ แล้วค่อยขึ้นข้อที่สองนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยลงไปในสมุด แล้วถ่ายรูปภาพให้ชัดเจน แล้วนำไปอัปโหลดลงในอัลบั้มสสิบเจ็ด วิชาวิทยาการคำนวณ ครูนุ้ยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ